โปรรถแรงแห่งปี ใครตามหารถประหยัดน้ำมัน 28 กิโลต่อลิตร นั่นก็คือ Toyota Prius 1.8 HV ตัวท็อปปี 2011 ครับ คันนี้แบตใหม่ๆ สวยๆ รถทุกอย่างสวยหมดเลยครับเพื่อนๆ จัดโปรรถราคา 249,000 บาทเพื่อนๆ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วกับรถสภาพแบบนี้ รีบด่วนเลยนะครับเพื่อนๆ ย้ำเลยนะครับ รีบด่วนจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครต้องการรถไปขับขี่ช่วงปีใหม่แบบประหยัดน้ำมันสุดๆ ขับสบายประหยัดเงินในกระเป๋าเยอะแยะเลยนะครับ รถคันนี้สวยจริงนะครับเพื่อนๆ ต้องมาดูตัวจริงที่บางบัวทองครับ รับรองทุกท่านจองแน่นอน ส่วนใครที่อยู่ไกลกลัวไม่ทันนะครับ จองผ่านร้าน 1,000 บาท หรือจะวิดีโอคอลก่อนก็ได้นะครับ ดูทุกซอกทุกมุมทุกน็อตรายละเอียดทุกอย่างแล้วค่อยจอง 1,000 บาทก็ยังไม่สายครับเพื่อนๆ แต่ขอให้ตัดสินใจด่วนนะ รถคันนี้มาเร็วไปเร็ว ราคาปกติเนี่ยอยู่กัน 300,000 นะเพื่อนๆ วันนี้ให้กันไปเลยนะ ลดล้างสต็อกกันไปเลยครับ สวยแบบนี้เบาะหนังงามๆครับ รีบด่วน 0885845375 ครับ 0885845375 รถสวยๆไฮบริดแบบนี้ต้อง Toyota Prius ครับ สวยจริงหล่อๆขับไปไหนก็ยังดูล้ำสมัยล้ำยุคอยู่เหมือนเดิม มันสวยจริงครับ นี่รถราคาล้านกว่าครับ ขายเพียง 249,000 บาท